อสมที่ถูกสมาคมฌกสอสมคัดชื่อออกจากการเป็นสมาชิกยังเป็นอสมต่อได้ไหมค่ะพบกับป้าปออีกแล้วนะคะในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาตอบคำถามอสมอีกเหมือนเคยนะคะมีอสมถามมาว่า ฉันถูกคัดชื่อออกจากสมาคมฌกสอสมคือเคยเป็นสมาชิกแล้วล่ะแต่ว่าขาดส่งไป สี่ห้า เดือนก็เลยถูกคัดชื่อออกคราวนี้ฉันยังเป็นอสมต่อได้อยู่ไหมคำตอบก็คือ ไม่เกี่ยวกันนะคะท่านยังเป็นอสมต่อได้ค่ะเพราะว่าความเป็นอสมก็ยังดำเนินต่อไปท่านยังทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อสมได้เช่นเดิมแต่การสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม เป็นความสมัครใจนะคะท่านจะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้สมัครแล้วอยากออกก็ได้หรือถูกคัดชื่อออกแบบนี้จะเกี่ยวข้องหรือว่ากระเทือนต่อการเป็นอสมเดิมของเราอยู่ไหมไม่เกี่ยวกันเลยนะคะท่านยังเป็นอสมอยู่เหมือนเดิมเพียงแต่ท่านไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยเท่านั้นเองค่ะไม่ได้เป็นสมาชิกฌกสอสมก็ยังเป็นอสมต่อได้นะคะถึงคนที่ไม่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม หรือสมัครไปแล้วถูกคัดชื่อออกคุณก็ยังเป็นอสมอยู่ดีค่ะ โอเคนะคะเข้าใจกันนะคะอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูนะคะกดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้นะคะวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ